นกสองตัว คล้ายๆแม่กับลูกนะคะ ตัวหนึ่งใหญ่ ตัวหนึ่งเล็ก อยู่บนหลังคา
083 500
สองตัว โอ้ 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 ตัวก็ไล่เลี่ยกันนะ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะ เล็กไม่ใหญ่เท่าไหร่ เดินไปไหนแล้วเนี่ย ช่างคิดเท่าไหร่นะ
หัว 500
ได้ โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ดูนกก่อน พุ้นล่ะ นกขี่หลังกันนะ
เขา
เออ ขี่หลังแล้วก็จะบินแหละทีเนี้ย ไป เออ เออ โอ้ย นกหันหัวไปทางเดียวกัน เออ ดูนกก็เพลินดีนะคะ